สบายดี ข้าพเจ้านางปารณีกัลยามาศหรือคุณน้ำอ้อยค่ะ เป็นผู้ที่ศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพรที่สามารถดูแลสุขภาพร่างกายของมนุษย์มาหลายสิบปี การนำสมุนไพรที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมาผสม หรือมีด้วยส่วนผสมที่ลงโต อย่างผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร คอเดตา พลัสหรือคาวตองชนิดแคปซูล ด้วยสมุนไพรเข้มข้นเก้าชนิดโดยเฉพาะอย่างยิ่งผักคาวตองของเฮานี่เป็นชนิดที่ก้านแดง เป็นส่วนผสมหลัก พืชสมุนไพรอยู่คู่โลกนี่มานานนับพันปี ทั้งคนในเอเชีย ยุโรป หรือคนอเมริกา ประโยชน์ในเรื่องของการรักษาโรคภัยไข้เจ็บ และก็สมุนไพรสุขภาพ ให้แข็งแรงและสมบูรณ์ เมื่อนี้ข้าพเจ้าขอแนะนำสุดยอดสมุนไพรเข้มข้นเก้าชนิด ซึ่งกำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ สกัดจากสมุนไพรเก้าชนิด ประกอบไปด้วยใบพลูคาว ผลมะระขี้นก เปลือกอบเชย ผลเกาจี้ ใบเจียวกุหลาน ถั่งเช่า เหงากระชายดำ ใบแปะกล้วย และก็ผลไม้อื่นๆอีกหลายชนิดค่ะ ในส่วนของสรรพคุณนะคะ จะเสริมภูมิคุ้มกันโรคหัวใจ เบาหวาน ความดัน มะเร็ง ภูมิแพ้ หอบหืด โรคผิวหนัง สะเก็ดเงิน โรคเริม รูมาติด รูมาตอย แม้กระทั่งเอดส์ค่ะ เข้ามาเบิ่งกันค่ะว่าส่วนประกอบแต่ละตัวจะประกอบด้วยปริมาณเท่าใด พลูคาวหรือคาวตองซึ่งเฮาใส่ใบและยอดอ่อนมาประกอบในการปรุงนะคะร้อยมิลลิกรัม วิตามินซีห้าสิบมิลลิกรัม มะระขี้นกห้าสิบมิลลิกรัม อบเชยห้าสิบมิลลิกรัม เกาจี้ห้าสิบมิลลิกรัม เจียวกุหลานยี่สิบเจ็ดมิลลิกรัม ถั่งเช่ายี่สิบห้ามิลลิกรัม กระชายดำซึ่งใส่ในส่วนของเหงามันนะคะยี่สิบห้ามิลลิกรัม ใบแป๊ะกล้วยอีกยี่สิบห้ามิลลิกรัมค่ะ ค่ะ เอามาเบิ่งในส่วนของพลูคาว หรืออีกชื่อหนึ่งของเขาชื่อว่าคาวตอง จะออกฤทธิ์ในการซอยต่อต้านมะเร็ง ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง ซอยในการบำบัด ฟื้นฟูโรคความดัน โลหิตสูง ซอยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ซอยยับยั้งเบาหวาน รักษาความสมดุลของร่างกาย ซอยให้กระดูกเชื่อมติดกันอย่างเร็วขึ้น ซอยให้ปริมาณของของเหลวในร่างกายนี่รักษาอาการหูชั้นกลางอักเสบ รักษาโรคติดเชื้อ ทางเดินหายใจ ซอยรักษาโรคไข้มาลาเรีย ซอยต้านเชื้อโรคหวัดอีกนะคะ แล้วก็คุณสมบัติของเพิ่นมีมีอีกค่ะ ซอยรักษาการติดเชื้อทางเดินหายใจอย่างเฉียบพลัน ซอยแก้อาการของอาการไอ ซอยกระตุ้นการแบ่งตัวของเซลล์เม็ดเลือดขาว ซอยรักษาสภาวะโรคภูมิแพ้หอบหืด ซอยรักษาโรคไอโกรน ช่วยรักษาโรคหลอดลมอักเสบได้ ช่วยรักช่วยรักษาอาการปอดบวมค่ะ แล้วก็ปอดอักเสบ รักษาฝีหนองในปอด รักษาอาการท้องเสีย ซอยแก้โรคไต ซอยโรคตับอักเสบ ซอยแก้โรคไขคอ แล้วก็ซอยต่อต้านเชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย และก็เชื้อไวรัสค่ะ ค่ะ เข้ามาดูส่วนผสมอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นวิตามินซี เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความแก่และลดริ้วรอย ซอยให้ผิวหนาเฮาใสเนียน ช่วยให้ระบบการภูมิคุ้มกันของร่างกาย ซอยในการรักษา ซอยป้องกันโรคไข้หวัด ซอยป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟัน ซอยลดความความเสี่ยงและก็ป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ค่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ซอยต่อต้านการสร้างไนโตรซามินค่ะ คือสารที่ก่อให้เกิดโรคมะเร็งนั่นเอง แล้วก็ซอยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือด ซอยลดความดันเลือด ซอยให้โปรตีนในเซลล์เกาะเกี่ยวกันได้ดีขึ้นค่ะพี่น้องคะ แล้วก็ช่วยเพิ่มการดูดซึมของธาตุเหล็ก แล้วก็เป็นยาระบายตามธรรมชาติได้ ซอยลดอาการที่ มีผลมาจากสารอาหารที่ก่อให้เฮาเกิดภูมิแพ้ และที่สำคัญนะคะ เพิ่นก็ซอยการติดเชื้อไวรัส และก็เชื้อแบคทีเรียได้นำ และที่สำคัญแผลเน่าเปื่อยที่หายซาหลังการผ่าตัด หรืออันใดก็ตามแต่วิตามินซีนี่จะซอยให้แผลหลังการผ่าตัดนี่หายเร็วขึ้น แล้วก็ รักษาแผลสด แผลไฟไหม้นำค่ะ ค่ะพี่น้องคะอีกตัวหนึ่งนะคะคือตัวมะระขี้นก ซอยต่อต้านอนุมูลอิสระ ชะลอความชรา แล้วก็ซอยเสริมสร้างภูมิต้านทานโรค ซอยต่อต้าน แล้วก็ป้องกันการเกิดโรคมะเร็ง ซอยลดระดับคอเลสเตอรอล แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ในตับได้นำ แล้วก็ซอยลดความอ้วน ป้องกันการหนาโตของผนังหลอดเลือด ซอยยับยั้งเชื้อเอดส์ได้นำค่ะ แล้วก็ซอยรักษาโรคหอบหืด ซอยบำบัด แล้วก็รักษาโรคเบาหวาน ซอยลดความดันโลหิตสูง แล้วก็ซอยบำรุงธาตุบำรุงกำลัง แล้วก็เป็นซอยในการฟอกเลือดค่ะเฮ็ดให้เลือดลมเฮาดีขึ้นนะคะ ที่สำคัญนะคะเฮ็ดให้เฮานี่หลับเลิกค่ะ หลับสำบาย ซอยบำรุงสายตา แล้วก็ซอยในการนอนหลับสบายเฮ็ดให้เฮาตื่นขึ้นมามีกำลังวังชาซอยแก้อาการไอเรื้อรังค่ะพี่น้อง แล้วก็ซอยขับแล้วก็บำรุงฤดูน้ำก็คือบำรุงเลือดในขณะที่เฮาเป็นรอบเดือนได้นะคะ แล้วก็บำรุงน้ำดี แก้โรคม้ามรักษาโรคพี่น้องคะส่วนผสมอีกตัวหนึ่งก็คือตัวอบเชย อบเชยนี่มีคุณสมบัติมีสรรพคุณในการแก้การอ่อนเพลีย แก้โรคปวดศีรษะ ขับลม แก้จุกเสียดแน่นท้อง แก้การอักเสบหลังคลอดได้นำและรักษาแผลในกระเพาะอาหารค่ะ แก้อาการท้องร่วง ขับปัสสาวะ สามารถซอยเร่งปฏิกิริยาย่อยสลายไขมัน ที่สำคัญนะคะ เพิ่นซอยลดระดับน้ำตาลในเลือด ซึ่งจะเป็นผลดีกับคนที่เป็นโรคเบาหวานค่ะ พี่น้องคะเกาจี้ อ่ะแก้อาการไอ อาการวิงเวียนศีรษะ แก้อาการอ่อนเพลีย บำรุงไต บำรุงปอด บำรุงเลือด บำรุงตับ แล้วก็บำรุงสายตาให้น้ำค่ะ เพิ่มความสามารถในการมองเห็น รักษาโรคตาบอดตอนกลางคืน ซึ่งกลางคืนเราจะมองบ่ชัด ถ้ากินเกาจี้เข้าไปแล้วจะเฮ็ดให้เราสามารถมองเห็นในความมืดได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็แก้โรคไตบกพร่อง ซอยดูแลในเรื่องของผิวพรรณ ชะลอความชรา ลดน้ำหนัก เพิ่มภูมิคุ้มกันโรคนะคะ ซอยต่อต้านโรคมะเร็ง และก็สามารถหยุดการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้นำ ลดระดับคอเลสเตอรอล ลดน้ำตาลในเลือด ลดความดันโลหิตสูง ยับยั้งการเกิดไขมันอุดตันในเส้นเลือดค่ะ ซอยให้หัวใจเต้นแรง เอ้ยซอยให้หัวใจแข็งแรง ซอยสร้างเม็ดเลือดให้แข็งแรงได้นำ ปรับปรุงเซลล์เม็ดเลือดขาว เพิ่มสมรรถภาพทางเพศ ซอยระบบการเจริญเติบโตของการสืบพันธุ์ ลดอาการอักเสบและลดโรคไขข้ออักเสบค่ะ เพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ ลดความเครียด ลดอาการปวดศีรษะ ซอยในการนอนหลับสบายที่สำคัญนะคะเฮ็ดให้เฮาความจำดีขึ้นค่ะ ค่ะ ส่วนผสมอีกหนึ่งโตก็คือตัวเจียวกุหลาน เจียวกุหลานนี่มีสรรพคุณในการลดคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจเฉียบพลัน ซอยให้กระบวนการเผาผลาญไขมันให้สมดุลกับความดันเลือดในร่างกายได้ ซอยปรับการทำงานของหัวใจ ซอยขยายตัวของหลอดเลือด ซอยการระบบการย่อยอาหารให้ดีขึ้นค่ะ และก็ที่สำคัญนะคะ ซอยควบคุมน้ำตาลในเลือด ซอยชะลอความเสื่อมโทรมของเซลล์ในร่างกาย และก็ต้านอนุมูลอิสระค่ะ ส่วนผสมอีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นแทบจะเป็นพระเอกอยู่ในตัวนี้ได้เลยค่ะก็คือตัวถังเช่าซึ่งเรียกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าตังถังเช่าจะมีฤทธิ์ต่อต้านกระตุ้นสมรรถภาพทางเพศกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายซอยในการฟื้นฟูระบบการทำงานของไตซอยลดระดับน้ำตาลในเลือด ซอยลดระดับคอเลสเตอรอลซอยลดอาการประสาทเสื่อมซอยป้องกันโรคความจำเสื่อมได้นำซอยยับยั้งพิษของแบคทีเรียซอยรักษาโรคปอดโรคไตซอยการไอและก็การหอบนำบำรุงบำรุงสตรีบำรุงผู้หญิงที่มี ให้มีบุตรง่ายก็คือคนมีบุตรยากนะคะปรับประจำเดือนให้เป็นปกติให้เลือดลมน่ะดีขึ้นซอยยับยั้งเซลล์มะเร็งที่ลำคอจมูกที่สำคัญนะคะเสริมพลังการฆ่าเชื้อของเม็ดเลือดขาวเฮ็ดให้เม็ดเลือดขาวของเฮาแข็งแรงสมบูรณ์และก็ต่อต้านยับยั้งโรคต่างๆได้นะคะและก็ที่สำคัญเฮ็ดกินแล้วเฮ็ดให้เฮากระชุ่มกระชวยค่ะเพราะว่าตัวนี้จะบำรุงกำลังเป็นยาอายุวัฒนะเลือดของสตรี ที่สำคัญนะคะผู้หญิงที่เป็นตัวขาวตัวนี้แก้ตัวขาวได้นำค่ะเฮ็ดให้ประจำเดือนมาตามปกติรักษาโรคความดันโลหิตสูงกระตุ้นระบบประสาทโรคเกาต์แล้วก็ซอยรักษาโรคกระเพาะอาหารได้อีกนะคะแก้โรคบิด รักษาผู้ป่วยเบาหวานลดระดับน้ำตาลในเลือด ที่สำคัญค่ะขยายหลอดลมซอยบำรุงกระดูกซอยต่อต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ชะลอความชราค่ะค่ะ อีกตัวหนึ่งค่ะคือกระชายดำ เป็นยาอายุวัฒนะซอยบำรุงฮอร์โมนเพศชายกระตุ้นประสาทเฮ็ดให้กระชุ่มกระชวย บำรุงกำลังเป็นยาอายุวัฒนะชะลอความแก่ขับลม ขับปัสสาวะ แก้โรคกระเพาะอาหารแก้ท้องอืดท้องเฟ้อบำรุงเลือดของสตรีแก้ตกขาวเฮ็ดให้ประจำเดือนมาตามปกติรักษาโรคความดันโลหิตสูงกระตุ้นระบบประสาท โรคเกาต์ซอยรักษาโรคในกระเพาะอาหารแก้โรคบิด รักษาผู้ป่วยเบาหวานลดระดับน้ำตาลในเลือดค่ะ ค่ะ เมื่อนี้ข้าพเจ้าขอสรุปที่ได้บอกมาทั้งหมดนี้จะรวมอยู่ในคอเดต้า พลัสเพียงแค่กระปุกเดียวเท่านั้นทุกอย่างจะตอบโจทย์อยู่ในคอเดต้า พลัสหนึ่งกระปุกค่ะเพราะว่าสมุนไพรที่ร่วมตัวกันเก้าชนิดจะส่งผลให้การดูแลสุขภาพของเฮาดีขึ้นตั้งแต่หัวจรดเท้าข้าพเจ้าขอแนะนำเลยนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นการดูแลสุขภาพเบื้องต้นแม้กระทั่งดูแลในส่วนของคนป่วยได้นำ ค่ะพี่น้องคะ สุดท้ายนี้ข้าพเจ้า ปารณีกัลยามาศหรือน้ำอ้อย ขอกราบลาพี่น้องไปก่อน อย่าลืมนะคะ ฝาก คอเดตาพัดคาวตองแคปซูลชนิดพิเศษเอาไว้ดูแลสุขภาพของท่านค่ะ สบายดี